เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ท่านประธานครับ ผู้แทนราษฎรหลายท่านนะครับก็ได้พูดไปแล้วผมก็ต้องย้ำอีกครั้งครับว่าภายใต้สถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด 2019 นี้นะครับเรา กำลังเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ครับ ที่ไม่ใช่การคุกคามทางการทหาร แต่เป็นการคุกคามทางโรคระบาดซึ่งส่งผลกระทบนะครับต่อวิกฤตทางเศรษฐกิจที่หนักหนาแล้วก็ใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ดังนั้นรัฐบาลนะครับจำเป็นที่จะต้อง ตระหนักนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวคิด ว่าความมั่นคงของประเทศ ไม่ใช่ความมั่นคงทางการทหารอีกแล้วครับแต่เป็นความมั่นคงของชีวิตพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทีนี้ในการจัดสรรงบประมาณนะครับของกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็ต้องเรียนว่าจำเป็นที่จะต้องลดลงครับด้วยการชะลอโครงการที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้มีงบประมาณนะครับมากขึ้นที่จะมารองรับปัญหาทางเศรษฐกิจ เพื่อจะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่จะมารองรับปัญหาด้านสาธารณสุขหากมีการระบาดระลอกใหม่รวมถึงเพื่อจะมีเม็ดเงินที่จะช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ ประสบปัญหาความยากลำบากต่างๆนั่นก็คือโจทย์ความมั่นคงรูปแบบใหม่นะครับ ทีนี้เมื่อมาดูงบประมาณของกระทรวงกลาโหมนะครับในปีนี้ผมมีหนึ่งคำครับท่านประธาน ผมเรียกงบปีนี้ว่างบ ลวงพลาง ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ครับผมมีข้อสังเกต3ประการครับประการที่1ครับ ลวงว่าลดแต่ไม่ได้ลด ประการที่2อำพรางงบผูกพัน และประการที่3ครับธุรกิจอำพราง สวัสดิการของใคร มาข้อสังเกตที่1ครับท่านประธาน หากเราดูนะครับงบประมาณปีนี้ของกระทรวงกลาโหมนั้นได้ไปทั้งสิ้น 223,000 กว่าล้านบาท นะครับก็คิดเป็นลำดับที่4นะครับของกระทรวงทั้งหมดสัดส่วนภายใต้หน่วยงานต่างๆในกระทรวงเนี่ยก็คล้ายๆกันกับเมื่อปี 2563 เรียกได้ว่าเคยให้กันยังไงนะครับก็ยังรักเหมือนเดิมครับรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทีนี้มาดูอย่างนี้ครับว่า กระทรวงกลาโหมเนี่ยได้งบประมาณเนี่ยสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับหลังรัฐประหารปี 2557 นะครับ ตามสื่อนะครับมีการรายงานข่าวว่าปีนี้กระทรวงกลาโหมลดงบประมาณลง ถ้าเราดูเผินๆเราจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับลดลงไปประมาณ 8,200 กว่าล้านบาทแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหากจะพิจารณางบประมาณปี 64 เราจำเป็นต้องไปดูร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณปี 2563 นะครับเพิ่ง พิจารณากันไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะอะไรครับ เพราะว่าภายใต้สถานการณ์นะครับไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นถังแตกครับ หมดงบประมาณงบกลาง 96,000 ล้านบาทนั้นอนุมัติใช้จ่ายไปเกือบจนจะหมดนะครับจึงจำเป็นต้องให้มีการโอนงบประมาณ 88,000 ล้านบาทเป็นงบกลางก้อนใหม่ ทีนี้ใน 80,000 ล้านบาทเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึง 35,000 ครับอันนั้นเป็นการชักดาบนะครับไม่จ่ายหนี้ภาครัฐเฉพาะ 53,000 ล้านบาทที่เหลือเนี่ยโอนเยอะที่สุดคือกระทรวงกลาโหมครับ 17,700 ล้านบาท เดี๋ยวก่อนครับท่านประธานถ้าโอนเยอะแล้วจะได้คืนครับ ผมกำลังจะบอกนี้ครับว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นทราบดีครับสะท้อนได้จากผลการโอนงบประมาณ ท่านทราบดีว่า โครงการหลายๆอย่างในกระทรวงกลาโหมสามารถชะลอออกไปได้ สะท้อนให้เห็นว่าท่านทราบดีว่าความจำเป็นในการใช้งบประมาณของกระทรวงกลาโหมนั้นน้อยที่สุดนะครับจึงเป็นที่มาว่าโอนได้ถึง 17,700 ล้านบาท เมื่อเห็นผลการโอนอย่างนี้เราก็คิดว่าปี 64 ครับท่านนายกน่าจะจัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมนั้นลดลงนะครับตามความสำคัญแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ลดไม่จริงครับท่านประธานเพราะการพิจารณาเราจำเป็นต้องดูนะครับงบประมาณของกระทรวงกลาโหมหลังการโอน แต่พอมาเทียบกับปี 64 ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นนะครับเกือบหมื่นล้านบาทครับ เรียกว่าทำดีได้ดีทันทีครับ ลดไป 17,000 ได้คืนมา 10,000 ครับท่านประธาน ทีนี้ ไอ้เล่มขาวคาดแดงเล่มนี้นะครับที่พวกเรากำลังพิจารณาอยู่นี้เนี่ยต้องเรียนว่ายังไม่มีการปรับปรุงและยังไม่มีการสะท้อนนะครับถึงผลการโอนงบประมาณในร่างพระราชบัญญัติ การโอนงบประมาณที่ผ่านมานะครับทำให้เราเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างครับ ก็คือว่าเราจะพบครับว่าในเล่มขาวคาดแดงนี้ยังมีถึง6โครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการการซื้ออาวุธที่ถูกตัดโอนงบประมาณออกไปแล้ว แต่ปรากฏว่ายังปรากฏการจ่ายงวดที่2ในเล่มขาวคาดแดงปี 64 อยู่ เรือดำน้ำยังปรากฏอยู่นะครับ ซื้อเครื่องบินของกองทัพอากาศก็ยังมีอยู่ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในการพิจารณาของชั้นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ย ผมหวังว่ากระทรวงกลาโหมจะไม่นำ6โครงการนี้กลับมาพิจารณาใหม่นะครับชะลอออกไป แล้วงบกระทรวงกลาโหมจะลดทันทีครับ 6,300 กว่าล้านบาทครับ ทีนี้มาดูข้อสังเกตข้อที่2ครับ ข้อสังเกตข้อที่2คืออำพรางงบผูกพัน ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า แม้ว่าจะมีประกาศนะครับของคณะกรรมการ นโยบายการเงินการคลังของรัฐนะครับที่กำหนดเอาไว้ว่าสัดส่วนการก่อหนี้ผูกพันงบประมาณข้ามปีเนี่ยจะต้องไม่เกิน 10% นะครับของงบประมาณประจำปี แต่ว่าพอมาดูกระทรวงกลาโหมครับการก่อหนี้ผูกพันนั้นมากมายมหาศาลครับโดยผมจะเปรียบให้ท่านประธานเห็นนะครับว่า ระหว่างทั้งรัฐบาลเนี่ยกับกระทรวงกลาโหมกระทรวงเดียวเนี่ยมีการ ก่อหนี้ผูกพันข้ามปีเป็นอย่างไรนะครับใน4มิติซึ่งเดี๋ยวท่านประธานจะต้องคิดเหมือนผมว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ย เป็นราชาเงินผ่อนจริงๆครับ มิติที่1นะครับมิตินี้ก็ตรงกันกับสัดส่วน ที่คณะกรรมการนโยบายการคลังกำหนดไว้นะครับคือว่ายกตัวอย่างว่าถ้าเราจะซื้อนะครับรถคันใหม่นะครับรถป้ายแดงคันใหม่ตีนตะขาบ ซื้อปี64ครับจะต้องจ่ายในปีต่อๆไปกว่าจะจบโครงการนะครับงบประมาณส่วนลักษณะแบบนี้ทั้งรัฐบาลนะครับใช้อยู่ 7.5% นะครับของ 3.3 ล้านล้านบาทในขณะที่กระทรวงกลาโหมนะครับใช้มากกว่าถึง2เท่า มิติที่2ครับคืองบผูกพันใหม่นะครับ ที่จะต้องจ่ายเฉพาะในปีนี้ ทางรัฐบาลนะครับใช้อยู่ 1.44% นะครับเมื่อเทียบกับงบประมาณในขณะที่กระทรวงกลาโหมก็มากกว่า2เท่าเหมือนเดิมครับ ในมิติที่3นะครับเราดู ภาระทั้งหมดที่ต้องจ่ายในปี64ก็คือ รถถังคันใหม่ที่ซื้อในปีนี้และเรือดำน้ำนะครับเป็นต้นว่าซื้อในปี62ก็จ่ายมาเรื่อยๆถึงปี64เฉพาะในส่วนนี้นะครับภาระในส่วนที่เกิดขึ้นในปี64เนี่ย รัฐบาลนะครับจ่ายอยู่ประมาณ 7.45% ของงบประมาณแต่กระทรวงกลาโหมมากกว่าเกือบ3เท่าครับท่านประธาน ซึ่งในประเด็นนี้เดี๋ยวจะมีสไลด์ให้ดูต่อไปในรายละเอียดนะครับในมิติที่4อันนี้น่าสนใจที่สุดนะครับและเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดครับคือภาระผูกพันทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวงนะครับของโครงการที่ผูกพันต่างๆก็ยกตัวอย่างว่าถ้าซื้อรถถังนะครับก็จากปีนี้จ่ายไปจนจบเรือดำน้ำก็ยังเหลือค้างอยู่ก็จ่ายปีนี้และจ่ายไปจนจบทั้งหมดทั้งมวลทั้งก้อนนี่นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้จ่ายปีนี้แต่ผมเทียบให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับของทั้งรัฐบาลอยู่ที่ 1.199 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งเป็น 36% ของงบประมาณประจำปีปีนี้คือ 3.3 ล้านล้านบาทในขณะที่กระทรวงกลาโหมน่าตกใจกับตัวเลขมากครับอยู่ที่ 173,000 กว่าล้านบาทหรือคิดเป็น 77% ของงบประมาณกระทรวงกลาโหมนี่คือภาระนะครับที่จะผูกพันไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเข้ามานี่คือความเสี่ยง ทางการคลังนะครับที่รัฐบาลต้องพึงระวัง เพราะเรานะครับไม่สามารถจะปล่อยให้หนี้ก้อนนี้การผูกพันแบบนี้โตขึ้นเรื่อยๆแล้วไปผูกมัดนะครับกับโครงการใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้ ทีนี้มาดูสไลด์ถัดไปครับ ผมกำลังจะชี้ให้เห็นครับว่าถ้าเฉพาะภาระที่จ่ายในแต่ละปีของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเติบโตขึ้นมาตลอดครับโดยในปีนี้นะครับโตขึ้นถึง 22.33% เมื่อเทียบกับงบประมาณ โตเพราะอะไรครับ 39,200 ล้านบาทนั้นเป็นการจ่าย หนี้ผูกพันเดิมนะครับที่ซื้ออาวุธเอาไว้แล้วหรือเป็นโครงการก่อสร้างอะไรก็ตามนะครับอีก 6,200 ล้านเป็นโครงการใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่ครับมีทั้งหมด32โครงการครับโดย22โครงการนั้นนะครับเป็นการซื้ออาวุธ นะครับขอสไลด์ถัดไปครับ22โครงการนะครับเป็นการซื้ออาวุธมูลค่า 4,400 เกือบ400ล้านบาทนะครับในรายละเอียดผมยังไม่ทราบเพราะขาวคาดแดงเล่มนี้ยังไม่ปรากฏนะครับเดี๋ยวไปตามกันดูในชั้นกรรมาธิการว่าซื้ออาวุธอะไร ควรจะเลื่อนออกไป ส่วนอีก2โครงการอันนี้น่าเลื่อนออกควรชะลอออกเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับผมอภิปรายรอบที่แล้วตอนร่างโอนงบประมาณนะครับผมบอกว่าการถมที่ที่จะสร้างศูนย์ซ่อมนะครับอากาศยาน ภายใต้ EEC ซึ่งกำกับดูแลโดยกองทัพเรือเนี่ยจะถมที่ไปทำไมครับ มารอบนี้ไม่ใช่ถมอย่างเดียวนะตอนนี้สร้างนะครับใช้งบประมาณ 1,100 กว่าล้านบาททั้งที่การบินไทยนะครับเจ้าภาพของโครงการนี้เข้าแผนฟื้นฟูไปแล้ว นะครับบริษัท Airbus ที่เราหวังจะมาเป็น partner ก็ถอนตัวไปแล้วธุรกิจการบินนะครับก็ยังมืดมนอยู่แล้วทำไมเราไม่ชะลอออกไปล่ะครับคิดได้อย่างเดียวครับท่านประธานเค้กก้อนนี้เนี่ยแบ่งกันกินเรียบร้อยแล้วครับ ไม่สามารถยกเลิกได้นะครับเพราะตัดแบ่งกันไปหมดแล้ว มานะครับข้อสังเกตข้อที่3ครับ ธุรกิจอำพรางสวัสดิการของใครผมกำลังพูดถึงเงินนอกงบประมาณครับท่านประธานปีที่แล้วนะครับเล่มขาวคาดชมพูของปี63เนี่ยกองทัพ กระทรวงกลาโหมเนี่ยมารายงานเงินนอกงบประมาณเพียงแค่2หน่วยงานครับคือสำนักงานปลัดกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับโดยรายได้นะครับเงินนอกงบประมาณในส่วนของรายได้ปี2561นะครับมีแค่43ล้านบาท ในปีนี้นะครับมีการพัฒนาปรับปรุงครับหลังจากสสนะครับพรรคอนาคตใหม่ในขนาดนั้นนะครับอภิปรายกันมากมายนะครับปีนี้ก็มาครบนะครับทั้งกองทัพบกเรืออากาศนะครับและหน่วยงานอื่นๆรายงานนะครับเงินรายได้ของปี62ทั้งสิ้น 19,328 ล้านบาท แต่ว่าไม่มีการสมทบคืนคลังหรือสมทบเป็นเงินงบประมาณเลยนะครับแม้แต่บาทเดียวเอาละครับจะสมทบหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นครับท่านประธานประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ครับ ไอ้ธุรกิจกองทัพมากมายที่เรารู้กันอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างขอสไลด์ถัดไปครับไม่ได้มีการ รายงานอยู่ในเงินนอกงบประมาณนี้ 19,300 กว่าล้านบาทนั้น ไม่มีรายได้ครับจากสนามกอล์ฟสนามมวยนะครับโรงแรม ปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อสนามม้า ธุรกิจเหล่านี้ครับ ผมฟันธงเลยครับว่าไม่มีใส่เข้ามาในเงินนอกงบประมาณของกองทัพ ก็ต้องเรียนนะครับ ตอนนี้ท่านนายกไม่อยู่ในที่ประชุมนะครับแต่ก็เชื่อว่าคงจะรับฟังอยู่ ตัวท่านนายกเองนะครับหรือจะเป็นทางท่านผบ.ทบ.ก็ออกมาให้ข่าวครับว่าจะทำการปฏิรูปกองทัพ นะครับ แต่ถึงวันนี้เรายังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมครับ แล้วสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นก็นี่แหละครับคือเงินนอกงบประมาณที่จะต้องรายงานออกมา ท่านนะครับจะบอกว่าเงินส่วนนี้เนี่ยมันจะไปเป็นสวัสดิการนะครับของทหารอย่างไรก็ตามเนี่ย แต่จำเป็นครับท่านจะไม่ส่งคืนงบประมาณอย่างไรก็ตามแต่จำเป็นที่ท่านจะต้อง นำธุรกิจเหล่านี้นะครับขึ้นมาอยู่บนโต๊ะแล้วเปิดเผยให้โปร่งใสให้ประชาชนรับทราบ ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับแม้ว่าผมจะไม่ใช่ทหารนะครับแต่ผมขอเรียนต่อท่านนายกครับว่าขอให้ท่านเลิก ยุทธการรบในเวลากลางคืนนะครับ ไอ้ธุรกิจของกองทัพเนี่ยมันเหมือนการรบในเวลากลางคืนนะครับที่ต้องพลางกายไม่ให้ใครเห็นครับอย่ามองประชาชนเป็นเหมือนข้าศึกครับ อย่าเห็นประชาชนเป็นศัตรู ทำธุรกิจก็ควรจะต้องเปิดเผยนะครับรายได้เป็นอย่างไรผลการ งบการเงินเป็นอย่างไรนะครับมีการจ่ายผลตอบแทนให้ใครอย่างไรเปิดเผยออกมานะครับให้ประชาชนรับทราบ เหตุผลเดียวนะครับถ้าท่านจะไม่เปิดเผยนั่นแปลว่ามันเป็นธุรกิจผิดกฎหมายครับ มันเป็นธุรกิจผิดกฎหมายมันมีการจัดสรรแบ่งปันกันที่ไม่สามารถเปิดเผยให้สาธารณะรับทราบได้ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรครับในชั้นกรรมาธิการวิสามัญนะครับปี 63 เพื่อนสสของผมครับคุณณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เนี่ย ถามนะครับกระทรวงกลาโหม8ข้อครับ ผมไม่อ่านให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแต่เนื้อหาก็คือเกี่ยวกับธุรกิจกองทัพนะครับเกี่ยวกับงบการเงินเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับสัมปทานต่างๆที่กองทัพมีอยู่เนี่ยขอให้ตอบคำถามมาในชั้นกรรมาธิการไม่มีคำตอบ 11 ธันวาคมผมถามเรื่องนี้นะครับกับท่านนายกรัฐมนตรีในกระทู้สดในสภาแห่งนี้โดยมีนะครับรัฐมนตรีช่วยนะครับพลเอกชัยชาญช้างมงคลมากรุณามาตอบคำถามในคำถามที่3นะครับผมเน้นเรื่องนี้ว่า8คำถามที่ถามไปจะตอบหรือไม่ นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยได้กรุณาบอกว่าผมถอดเทปเลยนะครับว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมข้อมูล อย่างไรก็จะประสานแจ้งให้ทราบต่อไป ท่านประธานครับ202วันแล้วครับ กับคำถามที่ไร้คำตอบ202วันแล้วที่กลาโหมยังรวบรวมเอกสารอยู่ ประชาชนทางบ้านฟังให้ดีนะครับ202วันแล้วที่กลาโหม เมินต่อคำถามของผู้แทนของประชาชน ไม่ตอบคำถาม ที่จะเป็นการสร้างความโปร่งใสให้กับหน่วยงานตนเอง ไม่เป็นไรครับในกรรมาธิการวิสามัญปีนี้พรรคก้าวไกล ก็จะเพียร ถามคำถามเหล่านี้อีกครั้งครับว่ากลาโหมจะตอบหรือไม่ จาก3ข้อเสนอนะครับมาขออภัยครับจาก3ข้อสังเกตมาสู่3ข้อเสนอครับท่านประธาน ข้อเสนอที่1นะครับกลาโหม ควรจะตัดลดงบประมาณนะครับลง 11,840 ล้านบาทมาจากไหนครับมาจากการชะลอ6โครงการนะครับที่ถูกตัดโอนไปแล้วนะครับในปี 2563 เช่นเรือดำน้ำ อีก22โครงการนะครับคือโครงการที่ซื้ออาวุธใหม่ ก็ต้องเรียนครับว่าภายใต้สถานการณ์ที่ประเทศต้องกู้เงิน1ล้านล้านบาท ภายใต้สถานการณ์ที่หนี้สาธารณะ จะชนเพดานอยู่แล้วนะครับโครงการซื้ออาวุธใหม่ ชะลอได้หรือไม่อีก2โครงการแน่นอนครับคือการก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน อันนี้ก็ควรจะชะลอออกไป ข้อเสนอข้อที่2ครับคือลดหนี้ผูกพันครับอย่างที่ผมเรียนครับว่าขนาดนี้นะครับทั้งรัฐบาลเนี่ย มีการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีทั้งสิ้นเนี่ย ถึง 36% เมื่อเทียบกับงบประมาณในปี 2564 ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเรามีการกำหนดกรอบสัดส่วนนะครับการก่อหนี้ผูกพันแบบหลวมๆนะครับผมใช้คำว่ามันแบบหลวมๆดังนั้นนะครับเพื่อให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นผมเสนอนะครับให้กำหนดสัดส่วนว่าต้องไม่เกิน 30% ของแต่ละปีงบประมาณ ข้อเสนอนะครับสุดท้ายนะครับคือทำกองทัพให้โปร่งใสครับ เปิดเผยนะครับผลการดำเนินงานธุรกิจทุกอย่างนะครับว่าท่านมีรายได้อย่างไรทำสัญญาไว้กับหน่วยงานอื่นๆของรัฐ อย่างไรนะครับรายได้ที่ได้ควรจะมาสมทบนะในงบประมาณนะครับหรือส่งคืนให้กับกระทรวง ให้กับคืนคลังนะครับเพื่อที่จะให้ นำงบประมาณเหล่านี้เนี่ย ได้ไปใช้จ่าย ในโครงการนะครับหรือในกระทรวงที่จำเป็น แล้วในส่วนของกระทรวงกลาโหมเองนะครับถ้าท่านต้องการสวัสดิการ ของกองทัพ ขอมาสิครับ ทำโครงการขอมาเหมือนกับกระทรวงอื่นๆที่เขาทำกันผ่านสำนักงบประมาณเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับให้พวกเราได้พิจารณาให้พวกเราได้ตัดสินใจ ดูนะครับถึงความโปร่งใส จากข้อเสนอทั้งหมดนี้ครับท่านประธานครับผมไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าที่อยู่ในเล่มนี้เลยครับ ที่ท่านนายกเพิ่งอ่านเมื่อเช้าเนี่ยครับแนวทางการทำนโยบายทั้ง3ข้อเสนอผมเนี่ยก็เป็น3แนวอยู่ใน3ใน6แนวทางนะที่ท่านนายกได้ประกาศนะครับดังนั้นนะครับเพื่อที่จะให้นำไปสู่การใช้งบประมาณการจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะตอบโจทย์ความมั่นคงรูปแบบใหม่นะครับถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี้ ผมและพรรคก้าวไกลก็คงจะไม่สามารถ ที่จะรับ หลักการ ในวาระ2หรือวาระ3ได้ครับท่านประธาน ขอบพระคุณครับ